มาไม่คู่ ไม่รู้ใคร มันช่างสดใส ซาบซ่า มันตื่นมันเต้นต้องมาเห็นกับตา จะร้องคู่กับใครละนะ วันนี้
ตื่นเต้นมาก เพราะว่าหนึ่งอย่างก็คือเราไม่ได้ร้องเพลงเป็นประจำอยู่แล้วนะ ก็ร้องคนเดียวเนอะแบบในที่อาบน้ำอะไรอย่างงี้ นี่มาขึ้นเวทีด้วยมาร้องคู่ใครไม่รู้กลัวจะทำโชว์เขาล่มหรือเปล่า
อยากร้องคู่กับแอรินครับผมชอบในการแสดงของเขา แล้วก็ไม่เคยเห็นเขาร้องเพลงด้วยครับ ถ้ามา featuring กันจะออกมาเป็นแบบไหนจะน่าสนใจขนาดไหน
ถ้าเลือกได้นะครับ ผม อยากร้องคู่กับปอมากเลยอะอยากประชันการเต้นหน่อยเพราะปกติผมเต้นไม่เก่ง เต้นไม่เป็นอยู่แล้ว เดี๋ยวให้ปอมันสอน ถ้าเต้นหน่อย
เอานะเกรงใจ ไม่ดีหรอกเกรงใจ
อยากฝากถึงพี่หอยนะครับ ก็ ทีหลังเรามาคนละเทปกันดีกว่าเนาะ <laughs> หยอกหยอก
เตรียมตัวมาพร้อมทุกอย่างไม่ว่าจะเจอใครเนี่ยเต็มที่แน่นอนครับ ฝากช่องทางการติดตามของไมค์คู่ไม่รู้ใครด้วยนะครับ ทาง
Facebook IG TikTok YouTube แล้วก็ Line 5 ช่องทางค่ะ
ฝากติดตามด้วยครับ
ไม่คู่ไม่รู้ใคร
The Featuring Show.